มาเล่าให้ฟังก่อน อันดับแรกตอนนั้นน่ะครูผ่าไทรอยด์เนาะ ครูผ่าก้อนไทรอยด์ออกไปนะคะทุกคน ตอนนั้นครอบครัวของครูเนี่ยนะคะ ค่อนข้างไม่มีตังค์เลยค่ะทุกคนคะครูก็เลยหยิบสมุดธรรมะเนี่ยไปด้วยอะค่ะนะแล้วครูก็สวดมนต์ครูก็นั่งสมาธิครูก็แผ่บุญกุศลของครูตามที่ในสมุดธรรมะคาถาพระมหาจักรพรรดิเนี่ยจะมีคาถาเงินล้านจะมีคาถาสุนสุนทรีวานี ครูก็อโหสิกรรมแล้วแหละว่าครูจะไม่สวดเล่มนี้แล้วครูก็มาเจอเล่มใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะมาที่นี้จะเอายังไงนะคะ กับใจครูปัจจุบันเนี่ยแต่ลึกๆเนี่ยเป้าหมายในการทำความดีเนี่ยครูอยากทำช่อง YouTube เนี่ย มาสายทางธรรมซะส่วนมาก เพราะครึ่งชีวิตแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากความดีแล้วนะคะ สมมติวันนี้ คุณเจ็บไข้ได้ป่วยคุณเลี้ยงลูกอยู่บ้านคุณไม่ได้มีรายได้ เชื่อเรื่องผลบุญเถอะนะครูเนี่ยสวดมนต์อะแล้วก็อธิษฐานจิต ครูอธิษฐานจิตว่ายังไงหรอครูสวดมนต์เสร็จแล้วครูบอกว่าครูแผ่บุญให้ปู่ย่าตายายหมดเลยให้ญาติพี่น้อง ให้สามีของครูอะ ได้มีทางหาเงินอะมาดูแลครูตอนที่ครูกำลังผ่าคออยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงดูครอบครัว แล้วเขาก็เล่าให้ครูฟังทุกครั้งเลยว่า ย่าอาหรือได้งาน ทำ แล้วกับผลบุญทุกวันนี้ครูไปทำบุญมาใช่ไหมครูจะแผ่ให้บริษัทเคงหงทอง บริษัทรถเบนซ์ของเจ้านายของครูค่ะของเจ้านายของแฟน ให้เขาแบบให้เซลล์ทุกคนอ่ะขายรถดีๆมีงานมีเงินเยอะๆขึ้นจะได้มีเงินพอที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดี นะครูจะอธิษฐานแบบนี้ ก็เคยเห็นผลทันตาครูเคยสั่งครูขอพรองค์พ่อพิฆเนศค่ะ แล้วให้มีงานมีรถมาวันหนึ่งคือวันหนึ่งสี่ห้าคันจนเขาทำไม่ทันเลยค่ะเห็นไหม อยู่ที่เราจะสั่งจิตยังไง เวลาเราทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ทีนี้กูจะมาบอกเคล็ดลับโซว่านี้เป็นเงิน เป็นเงิน แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์หมื่นแบงค์แสนแบงค์ล้านอะไรก็แล้วแต่ที่เราปรารถนาเนาะ แล้วให้เรา สวดพระคาถาเงินล้านอ่ะ แล้วก็ ให้เราลดความอยาก เช่นอนาคตของเราเนี่ยเราอยากได้เงินในระยะเวลายี่สิบวันนี้หรือสามเดือนเนี่ยเราไม่รู้ว่า เราจะดังตอนไหนเราจะขายดีขายปังตอนไหนสินค้าที่เราขายเนี่ย แต่เราจงเชื่อนะ ว่าจะมีคนโอนเงินสั่งซื้อสินค้าเราในแต่ละวันสมมติคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายเนาะแล้วคุณสวดพระคาถาเงินล้านอยู่